ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางการเล่นทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับผมก็เป็นคู่ทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับกันมาเยือนทางขุนค้อนเวสต์แฮมนั่นเองนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของคู่นี้ที่เคยเจอกันครับในการเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของยุคน้ำมอยนะครับน้ำมอยเนี่ยก็ทำให้ทางเวสต์แฮมครับในฤดูกาลที่แล้วไม่แพ้กับสเปอร์เลยโดยการที่บุกไปถึงที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับผมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเองนะครับผมเล่นในลอนดอนสเตเดียมครับก็จบที่เสมอหนึ่งหนึ่งนะเท่ากับว่าในฤดูกาลที่แล้วครับทางเวสต์แฮมไม่แพ้กับสเปอร์เลยแน่นอนว่าทางสเปอร์เองครับถามว่าฟอร์มดูย่ำแย่ไหมเขาไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่าในช่วงของการที่เขาชนะติดต่อกันมาถึงหกเกมติดครับเพิ่งมาแพ้นัดล่าสุดก็คือการแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟครับแต่ก่อนหน้านั้นครับชนะเซเลนวาลอสครับหรือจะเป็นการที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ เลยก็ถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นครับและเกมในบ้านอย่างเดียวตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแพ้กับอาร์เซนอลถือว่าไม่ได้แย่ครับเพราะว่าทีมที่เขาผ่านมาอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดครับหรือจะเป็นทางเอเวอร์ตันคาราบักเขาก็ผ่านมาได้หมดครับมีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วสำหรับสเปอร์ครับกับการกับทางเวสต์แฮมครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชใหม่ครับฟอร์มก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยนะผมผมมองว่าเวสต์แฮมเนี่ยเหมาะกับน้ำมอยแหละนะครับผมแต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่จริงแต่ถ้ามองจากเรื่องมาตรฐานเกมไปเยือนครับมีแค่ชนะนัดเดียวครับนัดแรกเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยเขาบุกไปชนะทางคริสตัลพาเลซมานะครับผมแล้วก็บุกไปเสมอฟูลแลมครับบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล ห้าหนึ่ง ครับและนัดล่าสุดครับก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดครับโดยรวมแล้วทางเวสต์แฮมเองก็ยังดูมีความย่ำแย่อย่างชัดเจนเหมือนกันแล้วมาดูในเรื่องตัวความพร้อมของทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ขาดไปเนี่ยขาดตัวหลักเลยอย่างซอนฮึงมินครับที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับเบนแนมจอห์นสันครับโดมินิกโซเลนเก้ครับหรือจะเป็นทางคูลูเซฟกี้เบนคานคูเจมส์แมดิสันพร้อมทั้งหมดครับและส่วนของทางเวสต์แฮมครับก็ขาดไปแค่ตัวเดียวครับขาดนิคลาสคูฟุกครับที่เหลือพร้อมหมดครับมิคาเอลอันโตนิโอโทมัสซูเชกครับหรือจะเป็นทางลูคัสปาเกต้าครับจาร์ลอตโบเว่นนะครับผมโมเมดคูดุสพร้อมนะครับผมในเรื่องของตัวลุกก็ต้องยอมรับว่ามันดูโดดเด่นกันทั้งคู่ครับแต่ความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าทางสเปอร์ครับที่ขาดซอนฮึงมินไปว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผมแต่เราก็เห็นอยู่นะครับผมว่าสเปอร์ขาดซอนฮึงมินไปก็ยังชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สามศูนย์ ครับและวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยกระแสไหลขึ้นครับบังคับชนะสองประตูครับก็ต้องยอมรับว่าทางเวสต์แฮมเองนะปัจจุบันนี้ในเรื่องของเกมรับดูมีปัญหาอย่างชัดเจนครับเข้าใจว่าในเรื่องของฟอร์มเองนะครับผมอาจจะดูแย่ครับแต่กับการที่มาเจอทางสเปอร์ณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องยากครับแต่ก็ถ้ามองจริงๆแล้วมันต้องบอกว่าในเรื่องของแนวรับของทางเวสต์แฮมเนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหมแต่ในเรื่องของตัวรุกเนี่ยมันมีความพร้อมที่ดีครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทางเวสต์แฮมนะครับผมก็จะสร้างสรรค์สกอร์ได้เหมือนกันครับคู่นี้ผมเลยมองว่าถ้าเราจะเลือกเชียร์จริงผมมองว่าสกอร์สูงคู่นี้ไม่น่าพลาดครับคู่นี้ครับสามประตูมีแน่ครับรอลุ้นประตูที่สี่เลยนัดนี้ผมมองไปที่ทางสกอร์สูงคู่ทางสเปอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับกันมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ คู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับจบที่เสมอครับเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับผมแต่แมนยูนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองแน่นอนครับว่าแมนยูช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่มากครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดครับก็ไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่แพ้สเปอร์หนึ่งนัดครับที่เหลือนะครับผมไปเสมอพาเลซครับเสมอเทเวนเต้ครับแล้วก็บุกไปเยือนเสมอโปโต้อีกและนัดล่าสุดครับเสมอวิลล่าครับโอ้โหฟอร์มโดยรวมย่ำแย่มากครับและเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมมันก็มีความโดดเด่นในระดับหนึ่งนะครับผมโดยการที่ชนะบาร์ลี่ในศึกบอลคาราบาวครับไปได้ เจ็ดศูนย์ ครับหรือจะเป็นการที่เฉือนชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ แต่ที่เหลือเนี่ยเขาก็ไม่ชนะใครครับแพ้ลิเวอร์พูลเสมอเทเวนเต้แพ้สเปอร์ครับเห็นชัดเจนว่าโดยรวมมันไม่ได้มีมาตรฐานกับชื่อชั้นทีมที่แบบว่าสวนทางกันมากๆครับแค่คุณภาพนักเตะหรือมูลค่านักเตะเนี่ยโอ้โหสวนทางกับฟอร์มอย่างชัดเจนครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดครับก็ฟอร์มโดยรวมเขาเป็นทีมระดับกลางๆฟอร์มกลางๆแบบนี้อยู่แล้วครับการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเกมครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสองครับและนัดล่าสุดก็ชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ด้วยนะครับผมแต่ปัญหาหลักๆของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือในเรื่องของเกมไปเยือนอย่างชัดเจนครับเพราะไปเยือนในลีกมาเนี่ยสามเกมยังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับและแต่การที่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปแพ้ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแต่ว่าชนะได้นัดเดียวคือชนะโคเชสเตอร์ครับในศึกคาราบาวครับนะผมมันก็มีความห่างชั้นกันในระดับหนึ่งอะเนาะนะครับผมแต่ในเรื่องของตัวความพร้อมครับแน่นอนว่าแมนยูโอ้โหขาดตัวเพียบเลยครับผมทั้งลุคชอมาเลเซียครับหรือจะเป็นทางมาร์ลาอุยครับแฮร์รี่แม็กไวแดนกลางครับอูกาเต้ครับเมสันเมาส์นะครับคอบบี้ไมนูกานาโชแนวลุกก็อามาตเตาเล่ครับโอ้โหความพร้อมขาดเยอะมากๆครับกับกันกับทางเบรนท์ฟอร์ดครับก็ไม่ธรรมดาครับในเรื่องของการที่ขาดตัวไปครับอย่างทางยูฮันวิสซ่าครับกุตาโวนูเนสครับหรือจะเป็นแดนกลางครับมัธยัสเยนเซนโจชัวดาซินวามิเกลดามกาดครับแนวรับลิโก้เฮนรี่กับแอรอนฮิกกี้ก็ยังไม่พร้อมครับก็ต้องบอกว่าสองทีมนี้นะผมขาดตัวเยอะมากๆครับเยอะทั้งสองทีมเลยแต่ถ้ามองโดยรวมและจากการที่แมนยูครับแทบจะไม่มีตัวเปลี่ยนเลยนะครับผมตัวความพร้อมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ทางเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ขอบุกไปเพียงแค่เสมอครับทุกอย่างมันดูสดใสครับแล้วกระแสแมนยูเปิดมานะครับเข้าใจว่าเล่นในบ้านครับขนาดทีมมันก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของมาตรฐานหรือจะเป็นในเรื่องของโดยรวมของทีมเนี่ยทางแมนยูมันดีกว่าอยู่แล้วแล้วผมเลยก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยแล้วทางแมนยูเนี่ยคือมันโดนกดดันหนักอยู่แล้วนะครับผมเขาบังคับต้องชนะเท่านั้นครับแต่ในเรื่องกระแสมันเปิดมาส่วนทางกันมากๆครับขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูและยิ้มหวานไปครึ่งมุมปากและผมมองว่าวันนี้กระแสมันเปิดมาแปลกมากเกินไปครับตอนนี้ผมมองว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดจะบุกมาไม่แพ้กับสเปอร์อย่างแน่นอนครับเต็มที่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของผลเสมอมาให้เห็นครับเผลอๆแบบเซอร์ไพรส์แบบชนะซะด้วยนะครับผมตอนนี้ขอมองที่ทางเบรนท์ฟอร์ดไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับกันมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นศึกสัตว์ปีกเนาะนะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของนิวคาสเซิลครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านต้อนรับกันเยือนทางไบรตันครับจบที่เสมอนะแต่ว่าไปเยือนไบรตันโดนไบรตันกดมา สามหนึ่ง เหมือนกันในฟอร์มฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทางนิวคาสเซิลครับก็แทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายครับในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับมีการแพ้ฟูลแลมเพียงแค่เกมเดียวครับโดยการไปเยือนครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาก็ไม่แพ้ใครนะชนะวูฟแฮมตันเลอร์ครับเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะวิมเบิลดันครับแล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตันไปนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเกมในบ้านของทางนิวคาสเซิลครับมีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับผมทุกครั้งที่ผมบอกครับหรือจะเป็นนักเตะชั้นนำในแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่เขาพูดมาเลยว่า top three กับทีมที่ต้องไปเยือนเนี่ยและอันไหนที่เขาดูเล่นยากมากที่สุดก็ในนั้นก็มีในเรื่องของเซนต์เจมส์ปาร์คอยู่เหมือนกันนะครับผมทั้งเดบอยก็พูดครับแบร์นาโดซิลวาก็พูดนะหรือเป็นฟิลโฟเดนเขาก็ออกมาเอ่ยมาประมาณนี้เลยนะครับแน่นอนว่านิวคาสเซิลเกมเกมในบ้านตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันชนะสเปอร์เสมอซิตี้ครับชนะวิมเบิลดันไม่ได้ชัดเจนว่าเอ้ยนิวคาสเซิลมีมาตรฐานดีในบ้านมากๆครับกับการกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางไบรตันแอนด์โฮฟครับเป็นทีมปราบทีมใหญ่อยู่แล้วนะผมเวลาเจอทีมใหญ่เล่นดีครับอย่างนั้นล่าสุดก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาด้วยก่อนหน้านั้นครับอาจจะแพ้เชลซี สี่สอง ครับเกมไปเยือนของทางไบรตันเนี่ยดูน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าสามเกมเนี่ยเขาชนะเอเวอร์ตันเสมออาร์เซนอลครับแล้วก็แพ้เชลซีครับเจอทีมเกมรุกกดดันหนักๆเนี่ยทางไบรตันเองก็เอาไม่อยู่เหมือนกันและเรื่องของตัวความพร้อมครับแดนกลางเจมิลเนอร์ครับซอรี่มาร์แนวรับอดัมเวกเตอร์เนี่ยยังไม่พร้อมครับแนวรุกอย่างโจเปโดก็ยังไม่พร้อมนะผมก็จะมีแดนนี่เวลเบกครับที่จะมาลงเป็นตัวจริงในวันนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าจะมีอีวานเฟอร์กูสันอีกนะครับผมหรือจะเป็นทางซีซ่าเอนซิโซครับก็พร้อมนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลครับก็จะขาดไปก็จะมีคาร์ลัมวิลสันครับอีซักครับลิวอิสไบลี่คีแลนทิปเปียนะผมจะเมาลาสเซลแมททาเกตครับส่วนบ๊อบแมนนะโอ้โหขาดเยอะทั้งหมดเลยนะครับแต่ที่เหลือพร้อมนะทั้งบูโน่กิมมาเลสครับโตนาลี่ก็กลับมาแล้วเนี่ยคือฟอร์มที่ทางนิวคาสเซิลเห็นได้ชัดเจนว่ามันดีขึ้นจริงเนี่ยอย่างการกลับมาของโตนาลี่ครับทำให้รูปเกมแดนกลางดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมและวันนี้ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับนิวคาสเซิลขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับผมก็มั่นใจว่านิวคาสเซิลวันนี้เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คยังไงก็น่าจะชนะไบรตันได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางบอร์นมัธครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมาในศึกกระชับมิตรครับจบกันมาที่เสมอเนาะแต่ว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหโดนอาร์เซนอลกดทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับบอร์นมัธเนี่ยในช่วงของปีแล้วเนี่ยเขาจะมีเรื่องของแดนกลางที่ดีมากๆครับแต่ณปัจจุบันนี้ถามว่าในเรื่องฟอร์มดูโดดเด่นมากแค่ไหนครับห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสองแพ้ไปสามแต่ถ้ามองจากในบ้านครับก็มาทุกครบรถเลยนะครับผมชนะเสมอแพ้ครับโดยรวมถือว่าฟอร์มดูกลางๆนะครับผมก็เป็นทีมระดับนี้อยู่แล้วกับการกระทางอาร์เซนอลครับต้องบอกว่าเป็นทีมทีมหนึ่งที่มาตรฐานดีมากๆครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับอาจจะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบุกไปเสมออาตาลันตาได้ครับแต่นัดล่าสุดที่เขาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาชนะปารีสไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับหรือจะเป็นนัดล่าสุดชนะเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ สามหนึ่งครับไม่ต้องพูดถึงในเรื่องมาตรฐานของอาร์เซนอลครับมันดีอยู่แล้วครับแต่จุดสำคัญครับคือในเรื่องของตัวนักเตะและความพร้อมครับทางอาร์เซนอลเนี่ยขาดบานเลยครับผมทั้งในเรื่องของโทมัสพาทีเบนไวท์คีรันเทียนี่ชินเชนโก้ครับทิมเบอร์แดนกลางฮาวเวิร์ดครับหรือจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดครับแนวรุกซาก้าเนี่ยก็ มีแนวโน้มที่จะไม่พร้อมครับหรือจะเป็นทางมาร์ติเนลลี่ครับก็ยังไม่พร้อมความพร้อมขาดเยอะมากๆครับแต่ตัวใจความหลักสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ก็คือดีแคลนไรซ์แล้วก็ดาวิดลายานั่นเองนะครับกับกันกับทีมอย่างเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางบอร์นมัธครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมเนี่ยขาดแค่ไทเลอร์อดัมตัวเดียวที่เหลือพร้อมหมดนะครับผมก็ต้องบอกว่าความพร้อมของทางบอร์นมัธเองดูโดดเด่นกว่าทางอาร์เซนอลเยอะครับและอาร์เซนอลวันนี้ต้องบุกไปเยือนครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่อาร์เซนอลจะแพ้ครับผมมองว่าไม่แพ้หรอกครับแต่มันติดตรงที่ว่าจะชนะได้ไหมนั่นเองนะครับเพราะว่าต้องไปเยือนเขาด้วยและตัวความพร้อมไม่ได้ดีขนาดนี้ตัวขึ้นเกมทางขวาเนี่ยขาดหายไปอย่างชัดเจนครับผมก็มองว่าวันนี้อาร์เซนอลอาจจะไม่ชนะในวันนี้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางบอร์นมัธอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปเน้นหมด สี่ คู่นะครับผมตัวแรกครับเลือกเชียร์ไปที่ทางสูงท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางเบรนท์ฟอร์ดครับตัวที่สามครับเชียร์ไปที่ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับและตัวสุดท้ายครับเลือกเชียร์ไปที่ทางบอร์นมัธนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ